เปิดสาเหตุดีเจแมนใบเตยสุธีวันขอเลื่อนนัด DSI จากกรณีดีเจแมนและใบเตยอาร์สยาม หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วในหมายเรียกผู้ต้องหากลุ่มแรกในคดี Forex-3D โดยทั้งคู่ต้องการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆมาชี้แจงกับทางพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ DSI ภายในวันที่ 30 กันยายนโดยทั้งคู่จะมาด้วยตนเองหรือจะส่งทนายความพยานหลักฐานมาก็ได้ล่าสุดเมื่อวันที่ 28 กันยายนทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ได้มีการแถลงผลการประชุมคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษที่ 273/65 โดยมีวาระพิจารณาพยานหลักฐานซึ่งเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดในคดี Forex-3D จากบุคคลที่พนักงานอัยการแนะนำให้ดำเนินคดีอีก 6 คนสุดท้ายในกลุ่มใบเตยสุธีวันหรือใบเตยอาร์สยามกับดีเจแมนพัฒนพลพร้อมทั้งมีการเปิดเผยข้อมูลว่าในที่ประชุมมีมติให้ออกหมายเรียกผู้เกี่ยวข้อง 6 คนสุดท้ายกลุ่มดีเจแมนพัฒนพลกับใบเตยสุธีวันให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาภายในวันที่ 11-12 ตุลาคมนี้ใน 3 ข้อหาคือร่วมกันฉ้อโกงประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและความผิดพรบคอมพิวเตอร์หลังพบมีพยานหลักฐานร่วมกันกระทำความผิดส่วน 6 คนในล็อตที่ 2 ที่ออกหมายเรียกไปแล้วก็จะต้องเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ 4-5 ตุลาคมนี้สำหรับดีเจแมนพัฒนพลและใบเตยสุธีวันที่รับทราบข้อกล่าวหาไปแล้วและให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาซึ่งได้ขอขยายเวลาเข้าพบพนักงานสอบสวนเนื่องจากมีหลักฐานเอกสารจำนวนมากที่ต้องจัดเตรียมจากภายในวันที่ 30 กันยายนขอเลื่อนเป็นวันที่ 17 ตุลาคมนี้แทนขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ